สวัสดีครับ SANY SY135C รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายซานี่ไทยยนต์ครับ ออกห้างซานี่ไทยยนต์ไมล์ 5,000 ชั่วโมง ฟรี PM 7,000 ทั่วประเทศไทย ที่สำคัญราคาแค่ 1,250,000 บาทเท่านั้น ออกห้างเท่าไหร่เหรอ ผมไม่รู้หรอก2 ล้านกว่าบาทมั้ง2 ล้านไปปลายๆมั้ง แต่เนี่ย1.25 ล้านยังเฟี้ยวเลยนะ มาดูใกล้ๆเลยครับคุณลูกค้า ไม่เน้นแบรนด์ เน้นรถทำงาน ไม่ได้ซื้อไปโชว์ข้างบ้านใช้ได้เชื่อผม อ่ะ ไมล์ 5,000 ยังมี PM นะซานี่ไทยยนต์มาดูเฟรมกัน นี่ล้อนำยังอยู่ในซอง ไมล์ 5,000 โซ่เดิมใบเดิม ข้อโซ่ชิดๆ เฟรมสวยๆ อ่ะ ช่องแบตสนิมเหรอ ไม่ต้องหาครับ นิ่งๆเรียบๆ ใสๆ ดูด้านนี้กันครับ สีเดิมทั้งคันนะฮะ ด้านบนเก๋งสวย ฝากระโปรงสวยเรียบร้อยนะฮะ ดูปั๊มไฮดรอลิกกันครับ 5,000 ชั่วโมง ใสๆ แห้งๆ เนี่ยลูบไปดู โอ้โห ราคาเบาๆ 1,250,000 ดูเฟรมใบใหญ่นะตัวนี้รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายซานี่ พามาดูภายในกันสักนิดหนึ่งโอ้โห ขอชมภายในหน่อยครับ เป็นไงดูหน้าจอรุ่นใหม่ ไมล์เท่าไหร่ถ่ายไมล์เลยสิ 5,000 ชั่วโมง ภายในกิ๊กๆเลย หอมๆเลยอ่ะ นี่เป็นไง1.25 ล้านดาวน์ 50%นะ เพราะว่ามันเป็นแบรนด์จีนนะ แต่ก็ลองดูครับคุณลูกค้าคุ้มตังค์พูดตรงๆ คุ้มจริงๆ1.25 ล้านมาเลยโคตรดี